จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราไม่ลงมือทำในวันที่มีแรงกาย เคยไหมคะ วันที่เรามีพลังเต็มเปี่ยม เรากลับเลือกที่จะเลื่อนมันออกไป พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม พักก่อนค่อยเริ่ม สุดท้ายแรงใจและแรงกายของเราก็ค่อยๆหายไป วันนี้เราจะมาพูดถึง 9 สิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าเรายังไม่ลงมือทำอะไร ในวันที่เรามีเรี่ยวแรง 1. โอกาสที่มาอาจไม่วนกลับมาอีก ตัวอย่างเช่น วันที่คุณวางแผนจะไลฟ์ขายของในวันที่อารมณ์ดีหน้าตาสดใส แต่ก็เลื่อนมันออกไป เพราะยังไม่พร้อม โทรศัพท์กล้องยังไม่สวย ไฟยังไม่พร้อม พอวันถัดไปอารมณ์ก็หาย ความมั่นใจก็หาย อย่าลืมนะคะว่า โอกาสไม่ใช่สิ่งที่รอเรา มันวิ่งผ่านเราไปพร้อมกับเวลา 2. ความมั่นใจจะลดลงเรื่อยๆ โดยทั่วไปแล้ว การวางแผนออกกล้องครั้งแรก มันจะมาพร้อมกับไอเดียที่ยังไม่มีข้ออ้างใด ๆ มันคือพลังที่ถูกส่งมาให้ใจเราฮึกเหิม แต่พอเราไม่ทำก็เหมือนถ่านไฟแดงๆ ทิ้งไว้นานๆก็หมดไฟ สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือข้ออ้าง กลายเป็นสิ่งที่กลัว กลายเป็นความกดดันตัวเอง สุดท้าย ก็หาสิ่งใหม่ๆทำ และก็จะเกิดเหตุการณ์แบบเดิมซ้ำๆ ทั้งที่มีไอเดียดีๆ อย่าลืมนะคะว่า ความกล้าที่จะเติบโตเมื่อคุณลงมือทำ ความกลัวจะชนะเมื่อคุณรอคอย 3. เราจะสร้างนิสัยผัดวันประกันพรุ่งแบบไม่รู้ตัว ตัวอย่างเช่น แค่วันเดียวก็เลื่อนง่ายๆ กลายเป็น1สัปดาห์ แล้วก็1เดือน และก็จะวนเข้าไปที่ข้อ 2 ความมั่นใจก็จะลดลง ความกลัวก็จะเข้ามาครอบงำ คุณรู้ตัวไหมคะว่า คุณไม่ได้แพ้เพราะความล้มเหลว เพราะการเลิกล้ม แต่เพราะคุณไม่เริ่มเลย 4. ร่างกายที่แข็งแรงในวันนี้ มันไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไป วันนี้มีแรงออกกำลังกาย แต่เลือกที่จะนอน วันต่อมากล้ามเนื้อก็เจ็บปวด ร่างกายที่อ่อนแอ จะส่งผลต่อจิตใจทำให้ท้อแท้อะไรได้ง่าย ๆ แม้บางทีจะได้รับไอเดียที่ดีกำลังใจที่ล้นหลาม แต่ร่างกายที่ไม่สู้ดี จะเอาอะไรไปสู้ เพราะการลงมือทำทำให้เราต้องใช้แรงกาย ไม่ใช่แค่แรงใจ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่เราควรทำคือใช้ร่างกายให้คุ้ม ก่อนที่มันจะขอหยุดพักเอง โดยไม่บอกเราล่วงหน้า 5. คุณอาจพลาดจังหวะทองของแรงบันดาลใจ ตัวอย่าง มีไอเดียคอนเทนต์สุดเจ๋งตอนเช้า มีคนให้งานใหญ่มาทำแต่ไม่ได้จดหรือทำสิ่งดีๆที่ผ่านเข้ามา เราก็จะเป็นได้แค่ทางผ่าน และความรู้สึกที่หลายคนเมื่อแก่ตัวไปจะชอบพูด ก็คือคำว่า รู้งี้ ซึ่งหมายความว่ารู้แล้วแต่ยังไม่ทำ ตอนนี้เห็นคนอื่นทำแล้วสำเร็จ เห็นเขามีความสุข เราก็ทำได้แค่ยินดีหรืออิจฉา และก็มาบ่นว่ารู้งี้ รู้ไหมคะว่าแรงบันดาลใจไม่รอใคร ใช้ทุกเมื่อที่ได้รับมัน อย่ารอให้มันหาย เพราะมันเป็นส่วนที่ช่วยให้กล้ามเนื้อของร่างกายและสมองต่อยอดได้เสมอ 6. ความสำเร็จจะช้ากว่าที่ควรจะเป็น การวางเป้าหมายทุกครั้ง สิ่งที่ต้องควบคุมเป้าหมาย นั่นก็คือเวลา ถ้าเป้าหมายที่ไร้ระยะเวลากำหนด มันก็อาจจะไร้ค่า เพราะรอวันไหนก็ได้ และก็จะวนไปที่ข้อผัดวันประกันพรุ่ง เพราะคนสำเร็จเขารู้ดีว่า ทุกการเลื่อนเวลาออกไป คือการผลักความสำเร็จให้ห่างออกไปอีกหนึ่งก้าว 7. เราจะส่งต่อพลังลบโดยไม่รู้ตัว เช่น ลูกเห็นแม่บ่นเหนื่อย แต่ไม่ลงมือทำอะไร จนเรียนรู้ว่าเหนื่อยคือข้ออ้าง ทั้งที่จริงแล้ว การคิดก่อนทำคือการวางแผน ไม่ใช่คิดให้เหนื่อย เพราะไม่มีความสำเร็จใดได้มาง่ายๆ ลองมองดูรุ่นคุณยาย คุณทวด พวกท่านใช้เรี่ยวแรงในการทำงานในวัยหนุ่มสาว สร้างรากฐานจนมีความสุขในบั้นปลาย ถ้าเรามัวแต่ก๊อปพลังงานลบจากคนรอบตัว ครอบครัวอาจจะวุ่นวายโดยไม่จำเป็น คุณไม่ได้มีอิทธิพลแค่กับตัวเอง แต่อาจเปลี่ยนโลกของใครอีกคนที่อยู่รอบกายคุณ 8. คุณจะรู้สึกผิดในภายหลังมากกว่ารู้สึกเหนื่อยในวันนี้ เมื่อพลาดโอกาสดีๆ เพราะแค่ไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรในวันนี้ ทั้งที่เวลาก็เหลือจากงานประจำ ความรู้ก็หาเพิ่มได้จากโลกออนไลน์ ช่องทางการหารายได้ จากความสามารถเฉพาะตัวก็มี เพราะกลัวเหนื่อย แต่รู้ไหมคะว่า วันที่เหนื่อยกว่ากำลังรอคุณอยู่ และมันจะเป็นความเหนื่อยทั้งกายและเหนื่อยใจ คุณอาจจะยังไม่รู้ค่ะว่า ความรู้สึกผิด มันหนักกว่าความเหนื่อยหลายเท่า 9. คุณอาจไม่ได้ใช้ศักยภาพที่แท้จริงของคุณเลย วันนี้คุณมีพลัง มีไอเดีย มีเสียง มีทักษะ มีเวลา แต่คุณไม่ได้ใช้มัน คุณรู้ตัวไหมคะว่า คุณเป็นคนมีของ อย่าให้ของที่มีค่านี้ตายไปพร้อมกับความขี้เกียจ กับข้ออ้าง กับวันนี้ที่บอกกับตัวเองว่าขอพักก่อน วันนี้คุณอาจมีแรง มีไฟ อย่าปล่อยให้อารมณ์ที่ส่งเสียงดังบอกกับคุณว่า ฉันยังไม่พร้อม ฉันขอพักก่อน เป็นสิ่งที่ขวางทางความสำเร็จของคุณ ลงมือทำไปด้วยกันค่ะ เพราะพลังในวันนี้คือกุญแจความสำเร็จของวันพรุ่งนี้ เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ และหวังว่าคุณจะเป็นกำลังใจให้กับฉันในการทำคลิปถัดไป เพื่อเป็นแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจให้กันค่ะ